ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนนี้ผมก็ได้ทำคลิปมาหนึ่งคลิปแล้วก็บอกว่าจะได้นำปุ๋ยนี้ไปส่งตรวจที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับ ผลการวิเคราะห์ จากกรมพัฒนาที่ดินมาแล้วนะครับซึ่งอยู่ในมือผมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ปุ๋ยที่ส่งตรวจตอนนั้นมันมีอยู่สามตัวอย่างด้วยกันนะครับตัวอย่างแรกก็ เป็นปุ๋ยหมักที่ทำจากใบสะเดาล้วนๆเลยนะครับ หนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างที่สองก็เป็นปุ๋ยหมัก ผมเรียกว่าปุ๋ยหมักสูตรรวมมิตรนะครับเนื่องจากว่าผมใช้เศษพืชหลายๆชนิดในกองเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ ไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นหญ้าสดต้นกล้วย เปลือกผลไม้ พืชผักในตลาดแล้วก็เศษพืชผักในครัวหลายๆชนิดเลยครับรวมอยู่ในกองเดียวนะครับเป็นตัวอย่างที่สอง ส่วนตัวอย่างที่สามก็เป็นปุ๋ยหมักที่ทำจากใบสักนะครับ ทีนี้ผลวิเคราะห์เรามาดูว่าปุ๋ยหมักจากใบสะเดาอะนะครับ ก็จะเห็นว่า ผลวิเคราะห์ก็ผ่านเกณฑ์ ที่กำหนดแทบจะทุกตัวนะครับ มียกเว้นอยู่ตัวเดียวก็คือว่าค่าฟอสฟอรัสนะครับ เกณฑ์ที่กำหนดบอกว่าไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นี่เราก็ได้แค่ ศูนย์จุดสี่แปด ก็น้อยไป ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักนะครับคือน้อยมากครับ ส่วนตัวอย่างที่สองก็คือปุ๋ยหมักสูตรรวมมิตรนะครับ ก็เหมือนกันครับก็ผ่านทุกตัวที่วิเคราะห์ มียกเว้นอยู่ตัวเดียวคือค่าความเป็นกรดด่างก็จะเป็นด่างออกไปนิดๆคือว่าเกณฑ์กำหนดบอกว่าไม่เกิน แปดจุดห้า คือ ห้าจุดห้า ถึง แปดจุดห้า แต่ ตัวอย่างนี้ได้ แปดจุดเจ็ดสี่ นะครับก็เกินไปอีกนิดเดียวนะครับเกินไปทางด่างนะครับจึงมันก็มีเหตุผลนะครับเนื่องจากว่าปุ๋ยหมัก ที่ทำจากเปลือกผลไม้เนี่ยจะให้ค่าให้ค่าความเป็นกรดด่างเนี่ยสูงกว่าปุ๋ยหมักที่ทำจากวัสดุอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้หรือว่าจะเป็นเศษพืชอื่น เปลือกผลไม้จะให้ พี เอช ที่สูงกว่านะครับ ตัวอย่างที่สามก็คือเป็นตัวอย่างที่ปุ๋ยหมักที่ทำจากใบสักครับ อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับก็มีค่าอยู่ตัวเดียวที่ต่ำกว่าเกณฑ์นิดหน่อยก็คือค่าฟอสฟอรัสเหมือนกันนะครับก็บอกว่าไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นี่ก็ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ แล้วก็เกณฑ์ที่กำหนดที่เขาก็บอกนะว่าธาตุอาหารหลักทุกตัวไม่ว่าจะไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับ เอ็น พี เค สามตัวเนี่ยรวมกันแล้วจะต้องไม่น้อยกว่า สองจุดศูนย์ นะครับปรากฏว่าที่ส่งไปตรวจทั้งสามตัวอย่างถ้ารวมกันแล้วทั้ง เอ็น พี เค นี่โอ้โหมากกว่า สองจุดศูนย์ เยอะเลยนะครับไม่มีปัญหา ทีนี้ บางตัวที่มันต่ำกว่านิดหน่อยถามว่ามันจะเป็นอะไรไหมก็บอกได้เลยว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดเนี่ยนะครับราชการเขากำหนดเกณฑ์ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมานี่ก็ด้วยเหตุผลว่าเนื่องจากเมื่อจะควบคุมผู้ผลิตที่จะผลิตปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักนี่มาขายให้กับเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปนะครับเพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้มีการ ขายปุ๋ยปลอมหรือว่าทำปุ๋ยที่ไม่มีคุณภาพและมาบอกว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยหมักเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเกณฑ์ในการควบคุมนะครับ ที่จริงปุ๋ยหมักสูตรนี้นะครับสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ที่ผมทำเนี่ยแหละครับ มันได้ผ่านการวิจัยมาอย่าง แทบจะครบทุกเศษพืชครบทุกมูลสัตว์นะครับ ทำทุกครั้งเขาก็จะผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกครั้งนะครับ แต่ว่า ปุ๋ยหมัก สูตรนี้นะครับ จริงๆถ้าเผื่อเราดูแลน้ำตามขั้นตอนนะครับ ไม่ว่ารดน้ำทุกวันนะครับ เจาะกองกรอกน้ำทุก เจ็ดถึงสิบ วันแล้วก็มีการสุ่มตรวจถ้าเผื่อเราดูแลน้ำได้ทุกขั้นตอนเนี่ย แน่นอนเลยผมมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าปุ๋ยหมักจะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกครั้งนะครับ แต่ถามว่าในเมื่อผมมั่นใจขนาดนั้นแล้วทำไมยังต้องส่งปุ๋ยไป ตรวจอีกนะครับก็ด้วยเหตุผลนะครับที่ส่งตรวจที่เขามีเหตุผลอยู่ว่า ผมเนี่ยเหมือนกับมีหลายท่านนะครับที่ทำปุ๋ยหมักปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะดูแลน้ำกองปุ๋ยได้ ครบทุกขั้นตอนหมายถึงว่าไม่สามารถจะอยู่ดูแลน้ำรดน้ำกองปุ๋ยทุกวันได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าบางทีบางคนก็เสาร์อาทิตย์กลับมาทำอยู่ที่กองปุ๋ยครั้งหนึ่งบางคนก็หายไปนานกว่านั้นนะอย่างผมนี่ก็ยังหายไปบ่อยนะครับอาทิตย์บ้างสิบวันบ้างสิบห้าวันก็ยังเคยมีก็ไม่ได้ดูแลน้ำกองปุ๋ยนะครับแต่ก่อนจะไปก็คือเจาะกองกรอกน้ำแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาเมื่อไหร่ก็จะมาเจาะกองกรอกน้ำกองปุ๋ย หรือถ้ามีเวลาเป็นไปได้คือคือล้มกองเลยครับล้มกองปุ๋ยก็พลิกกลับเขาเพื่อให้เขาได้สัมผัสออกซิเจนได้เต็มที่จุลินทรีย์ก็ได้ทำงานได้ย่อยสลายได้เต็มที่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเพราะเพราะฉะนั้นขนาดผมไม่ได้ดูแลน้ำกองปุ๋ยครบทุกขั้นตอนอย่างนี้ และได้ผลวิเคราะห์ขนาดนี้นะครับ ยิ่งถ้าดูแลน้ำครบทุกขั้นตอนผมมั่นใจได้เลยว่าปุ๋ยจะสวยกว่านี้และก็จะได้คุณภาพดีกว่านี้อีกนะครับ เราทำปุ๋ยเพียงใช้เพียงเศษพืชกับมูลสัตว์แค่สองอย่าง เรามีคุณภาพปุ๋ยออกมาเทียบเท่ากับ โรงงานที่เขาผลิตปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักขาย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเศษพืชนะครับ ถ้าเรามีมูลสัตว์เรามีโอกาสเรามีเวลาเรามีภาชนะ มาทำปุ๋ยหมักกันนะครับ เราจะได้ปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพ มาตรฐาน ตามที่ราชการเขากำหนดอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่กรุณาติดตามรับชมคลิปนี้ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณและขอสวัสดีครับ